เบลล่า ราณีเคลื่อนไหวสุดปังหลังเวียร์โพสต์แคปชั่นเหมือนโกรธแค้นต้องบอกว่าทำเอาขาเผือกไม่ได้พักเมื่อชาวเน็ตจับพิรุธแคปชั่นของเวียร์ ศุกลวัฒน์เหมือนโกรธแค้นเบลล่า ราณีโดยงานนี้ชาวติ๊กต็อกก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอเป็นข้อความของเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่โพสต์เป็นภาษาอังกฤษผ่านทาง IG ที่ถูกแปลเป็นภาษาไทยโดยชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นอย่างมากมายต้องมีอะไรใช่ไหมหรือยังไงเหมือนแค้นนะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเราเข้าข้างพี่เวียร์นะเหมือนจะมีเงื่อนงำและล่าสุดเบลล่า ราณีเคลื่อนไหวสุดปังหลังเวียร์ ศุกลวัฒน์โพสต์แคปชั่นเหมือนโกรธแค้นโดยเบลล่า ราณีก็ได้โพสต์รูปภาพลอยตัวเหนือดราม่าขณะยังคงเที่ยวประเทศสวิตเซอร์แลนด์แบบรัวๆงานนี้เธอจะสวยปังขนาดไหนเรามีภาพมาให้ชมกันด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ